ขอสวัสดีพี่น้องสายเขียวทุกท่านนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาชื่นชมดอกไม้ป่า นามว่าลำดวน พี่น้อง คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับสำหรับดอกลำดวนนี้นะครับ ซึ่ง ช่วงนี้แหละครับที่เขาจะออกดอกครับพี่น้อง สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ดูกลีบของเขานะครับพี่น้อง สวยงามจริงๆเลยนะครับนี่ครับ โอ้ยามนี้ สายลมคลอเคลียครับพี่น้อง ต้นลำดวนเป็นไม้ขนาดกลางนะครับ สูงไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่เป็นต้นไม้ที่ใหญ่โต นะครับ ปลูกไว้ในบ้านนี่ได้อย่างสบายนะครับ ที่สำคัญนะครับ ดอกนี่หอมหวน นะครับ ดอกนี่หอมมากแล้วก็บานนานนะครับ จนได้รับการขนานนามให้เป็น ดอกไม้ของ ผู้สูงอายุแทนวัยผู้สูงอายุนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ เพราะว่าดอกของเขาเนี่ย บานนาน นะครับ และก็เป็นต้นไม้มงคลประจำจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับ โอ้โห เพราะว่าที่จังหวัดศรีสะเกษมีสวนสมเด็จนะครับ เขตดงลำดวน นี่นะครับมีต้นลำดวนโอ้โหหลายร้อยหลายพันต้นนะครับที่สวนสมเด็จนะฮะ ถ้าพี่น้องหลายท่านเคยไปแล้วก็จะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ นี่ครับยามนี้ก็ออกดอกสวยมากนะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศ นะครับเอาความสวยงามมาฝากพี่น้องนะครับซึ่งบางผู้บางท่านนะครับก็อาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นสักเท่าไหร่ นะครับ นี่ครับ สีเหลือง ไปทั้งต้นเลยนะครับ นี่ โอ้โห เชื่อว่าหลายผู้หลายคนนะครับพี่น้องหลายคนก็น่าจะปลูกเอาไว้แล้วนะครับ ผมเองก็ปลูกเอาไว้แล้วนะครับ ต้นลำดวนนี่น่าปลูกนะครับ พี่น้องปลูกไว้เป็นมงคลนะครับ เป็นไม้มงคล ดอกก็หอมลูกของเขาก็กินได้นะครับ นี่ครับตัวนี้สวยเลยนะครับนี่ครับ จับดอกแบบสวยงามมากนี่ครับ ลูกออกเป็นพวงสีดำๆนะครับ คาดว่าอีกสักเป็นเดือนนู่นนะครับ ค่อยจะมีลูกนะครับ ปลูกไว้ ในบริเวณบ้าน ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ไม่ผลัดใบครับพี่น้อง ให้ร่มเงาทั้งปีนะครับ นี่ครับ เป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับ พี่น้องให้ร่มเงาทั้งปีเลยนะครับ ใบของเขานี่สวยงามมากนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะได้ กวาดเยอะนะฮะไม่ต้องเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูลำต้นเขากันหน่อยนะครับ นี่คือ ลำต้นหรือเปลือกนะครับ เปลือกต้นลำดวน เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ปลูกไว้ใกล้บ้านได้นะครับ เพราะว่าไม่รบกวนบ้านสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นยอดอ่อน นี่ครับ ที่โคกที่ดอนปลูกได้ดีนะครับ ไม้ลำดวนนี่ครับผม นะครับ พี่น้องปลูกกันหรือยังครับ ใครไม่ปลูกก็หามาปลูกนะครับ <laughs> ตามร้านขายกล้าไม้ทั่วไปมีนะครับ ต้นกล้าลำดวนก็ไม่แพงนะครับ ต้น 10 บาท 20 บาท นะครับโอ้โห ขออภัยนะฮะมือไปโดน ซูมเข้าก่อน นี่ครับโอ้สวยงามมากนะครับพี่น้อง สีเหลืองตัดกับสีเขียวนะครับ นี่นะครับ เอามายั่วพี่น้องหน่อยนะฮะ <laughs> นี่ครับ สวยงามจริงๆนะครับ ปลูกเอาไว้ก็ได้เชยชมได้ เห็นความสวยงามนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอม เป็น บำบัดได้ด้วยนะครับ นะครับ เป็นกลิ่นอโรมานะฮะ aromatherapy นะฮะ สวยงามมากนะครับพี่น้อง ยังไงก็ฝากเอาไว้อีกต้นหนึ่งนะครับ ปลูกเอาไว้ใกล้ๆบ้านได้นะครับ เป็นไม้ที่ไม่ใหญ่โตมากนัก แล้วก็ไม่ผลัดใบ นะครับ ให้ร่มเงาทั้งปี มีดอกสวยงาม กลิ่นหอมหวน โอ้โห เป็นไม้มงคลอีกต่างหากครับพี่น้อง นะครับ ได้รับพระราชทานให้เป็นไม้มงคลประจำจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องที่มีข้อมูล หรือว่าปลูกเอาไว้แล้วนะครับ มันหอมอย่างไร มันดีอย่างไร รบกวนคอมเมนต์มาบอกพี่น้องอีกหลายๆท่านหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก่อนจะจบพาไปดูความสวยงามนะครับ เราต้องมาจบที่ความ สวยงามของดอกลำดวนกันนะครับ เลือก2ดอกนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่สวยไหมครับพี่น้อง สวยมากนะครับ โอเคครับ พี่น้องก็ช่วยๆกันปลูกนะครับ ต้นไม้มีแต่ให้คุณประโยชน์กับเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมลาไปก่อน สวัสดีครับ